บางครั้งผมก็สงสัยว่าชีวิตก้าวต่อไปจะเป็นเช่นไร passion ในใจจะสามารถนำพาเราไปได้ไกลแค่ไหน และการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวผมไปในทางไหนบ้าง มันคงเป็นคำถามที่ยากจะคาดเดาคำตอบ จนกว่าเราจะไปถึงที่นั่น
ตอนนี้เปเปอร์ยักษ์ของพวกเราก็มาเอาหนังสือมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาหนังสือมาทั้งหมด 8 เล่มด้วยกัน
ต้อนรับเข้าสู่วันที่2ใน ไทเปนะครับ วันนี้เราก็ จะ มีงานภาระสำคัญนะครับ เราจะต้องไปงานหนังสือเทศกาลหนังสือนานาชาติไทเปนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ยเราจะ ไป survey ร้านหนังสือแถวแถวโรงแรมนะ คือสี่เหมือนติงสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ค่อยเดินทางไปยังงานหนังสือกันนะครับ ซึ่ง น่าจะมี อะไรรอเราอยู่ไม่รู้แหละ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมางานหนังสือใน ต่างประเทศนะ ก็น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าผมเอาหนังสือของตัวเองไปวางโชว์อยู่ในบูธ pavilion ของไทยด้วย ก็ เผื่อจะเข้าตาผู้จัดพิมพ์สำนักพิมพ์ไต้หวันสักคนหนึ่งนะฮะ เราไปดูกันครับ การตื่นมาในเช้าวันใหม่ เพื่อพบเจอกับทัศนียภาพที่เปลี่ยนไป อากาศที่เปลี่ยนไป และอุณหภูมิที่ไม่คุ้นชิน เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่า ตอนนี้เราอยู่ไกลจากบ้านมาเกือบ 2,000 กิโลเมตร เป็นระยะทางที่ห่างจากบ้านที่ไกลที่สุดในชีวิตที่เคยเป็นมา ความกังวลเรื่องภาษายังคงรบกวนจิตใจของผมอยู่เช่นเคย มันเริ่มต้นตั้งแต่เราแวะซื้อชานมในตอนเช้า ที่นี่มีร้านชานมเยอะมาก แทบจะตั้งห่างกันทุกๆ 10 เมตร คนที่นี่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ตามคำบอกเล่า เราได้เพียงแต่จิ้มนิ้วไปที่เมนูเครื่องดื่ม เพื่อใช้ในการสื่อสารซึ่งกันและกัน น่าเสียดายที่เช้าวันนี้เราไม่สามารถทำตามเป้าหมายในการไปเยือนร้านหนังสือแถวโรงแรมได้ เราเลยตัดสินใจเดินทางไปอย่างเขตว่านหัว เพื่อรับประทานอาหารเช้าพื้นถิ่นที่ได้รับคำแนะนำจากคนรู้จักในพื้นที่แนะนำมา แม้ว่าอาหารมื้อนี้จะอยู่นอกแผนการของเราก็จริงอยู่ แต่การนึกหาเมนูในไต้หวันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เหมือนการเดินไปซื้อข้าวราดแกงที่หน้าปากซอยในประเทศไทย รวมถึงรสชาติที่เราก็ไม่รู้จัก มันเป็นร้านข้าวต้มเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดหลงซาน หนึ่งในวัดชื่อดังของไต้หวัน ซึ่งผมทำได้เพียงแค่เดินผ่าน และไม่มีเวลาเดินเข้าไปเยี่ยมชม ที่นี่ก็ไม่ได้มีเมนูอะไรมากไปกว่า ข้าวต้มกับหมูสามชั้นทอดที่มีรสชาติอร่อยจนเราต้องขอเพิ่มอีกจาน แต่สิ่งที่สร้างความประทับใจมากที่สุดในเช้าวันนี้ ไม่ใช่หมูกรอบหรือขิงดองที่ช่วยแก้เลี่ยน แต่มันคือ
ใช่มีหลายแบบแบบนั้นก็แพงแพงขึ้น200มั้ง
อันนี้คือถ่ายไหมอ่ะ
ต้องมานั่งขูดกันนะครับ
นี่เลยเหล็กขูดอ๋อนี่
当时妇人一家人要出去横越马路时，戴姓男子驾驶的小客车突然违规逆向行驶，撞上妇人。警方到场后立刻对驾驶进行酒测，而他的酒测值竟然高达0.5。
แยกกันขูดก็ได้ ก็ทีหนึ่งใบ แล้วมันต้องขูดตรงไหนอ่ะ ขูดตรงกระต่าย อ๋อ อ่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าหวยขูด มันมีขายอยู่แทบทุกที่ในไต้หวัน ไม่ต่างจากแผงหวยบ้านเรา ราคาหวยขูดก็มีตั้งแต่ใบละ100 200 300 ไปจนถึง 2,000 เหรียญ พอซื้อเสร็จแล้วก็มานั่งขูดกันในร้าน ถ้าถูกรางวัลเราก็จะได้เงินรางวัลประมาณหลักร้อยถึงหลักพัน รับเงินสดๆกันไปเลยจากทางร้าน แต่ถ้าถูกมากกว่านี้เราต้องไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ส่วนรูปแบบการขูดก็มีหลายแบบ มีทั้งแบบบิงโก ที่ขูดออกมาให้ตัวเลขเหมือนกัน 3 ตัว หรือเป็นแบบรูปภาพที่จะต้องขูดให้ได้ตรงกับรูปภาพที่เราเลือก ผมอดคิดไม่ได้ว่าบางที คนไต้หวันก็ชอบเสี่ยงโชคไม่น้อยไปกว่าคนไทย หรือมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมร่วมของโลกนี้ก็เป็นไปได้ และแล้วก็ถึงเวลานัดหมายของเรา ผมเดินทางไปอย่างไทเป World Trade Center ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานหนังสือนานาชาติไทเป และผมเพิ่งค้นพบว่าที่นี่อยู่ตรงข้ามกับตึกไทเป 101 ตึกที่สูงที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก พูดกันตามตรง ผมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น ผมไม่เคยเข้าร่วมงานแฟร์ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แถมเป็นงานแฟร์ที่จัดขึ้นในต่างประเทศ และมันเทียบไม่ได้เลยกับงานหนังสือของประเทศไทย เทศกาลหนังสือนานาชาติไทเป หรือ Taipei International Book Exhibition เป็นงานหนังสือนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเพิ่งกลับมาเปิดตัวปีนี้ปีแรกหลังจากช่วงการระบาดของโควิด-19 โดยครั้งนี้มาในธีม The Multiverse of Reading ความยิ่งใหญ่ของงานหนังสือนี้มีอยู่มากมายเกินกว่าที่ผมจะกล่าวหมด มีผู้เข้าร่วมจัดแสดงงานจากต่างประเทศถึง 225 หน่วยงาน จาก 32 ประเทศ เช่น โปแลนด์ ฝรั่งเศส เบลเยียม เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง รวมถึงประเทศไทย พร้อมทั้งมีนักเขียนมากกว่า 30 รายจากทั่วโลกที่เดินทางมาร่วมงานเสวนากับผู้อ่านไต้หวัน ไฮไลท์สำคัญของงานในปีนี้ได้แก่ คูหาประเทศโปแลนด์ ที่เป็น Guest of Honor โดยมีการนำหนังสือโบราณล้ำค่ามาจัดแสดง พร้อมบอกเล่าประวัติศาสตร์ของโปแลนด์และความเกี่ยวพันกับอารยธรรมโลกผ่านหนังสือเล่มต่างๆ แนะนำหนังสือภาพที่คัดเลือกมาจากประวัติศาสตร์การพิมพ์นับร้อยปี และการแสดงดนตรีพื้นบ้านของโปแลนด์ และยังมีการจัดแสดงเรื่องราวจากนวนิยายชื่อดังอย่างเรื่อง The Witcher ซึ่งเขียนโดยอังเดร ซาคอฟสกี้ นักเขียนชาวโปแลนด์ และเรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตได้จากงานหนังสือไทเปครั้งนี้ก็คือ หมวดหมู่หนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และมีการจัดบูธแสดงหนังสือที่อลังการมากที่สุด นั่นคือหมวดหนังสือเด็ก หนังสือภาพการ์ตูนและนิยายวาย ดูเหมือนว่าจะเป็นความพยายามอีกครั้งของไต้หวัน ในการพยายามผลักดันศิลปินในประเทศตัวเองออกสู่สายตาชาวโลก คงเหมือนกับผมที่ดั้นด้นเดินทางไกลมาถึงที่นี่ เพื่อผลักดันตัวเองในฐานะนักเขียนออกมาสู่สายตาของชาวโลก และทำลายข้อจำกัดไม่ให้หนังสือที่ตัวเองเขียนออกมาเป็นที่รับรู้อยู่แค่ในประเทศไทยอีกต่อไป
เรา กำลังจะไปบูธไทยพาวิเลียนกันนะครับ ก็ ดูกันว่าเราจะ หลงทางไหม ก็ไม่น่าหลง ก็ มุมนี้ไทยน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ฉันรู้แล้ว โอเค
เมื่อผมเดินสำรวจและซึมซับบรรยากาศของงานหนังสือไทเปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมจะเดินตามหา pavilion ประเทศไทยเสียที ผมใช้เวลาเดินตามหาวนไปวนมาอยู่ 2-3 รอบ นั่นเพราะผมหาบูธประเทศไทยไม่เจอในตอนแรก แต่มันก็ทำให้ผมได้ชื่นชมบูธของประเทศเกาหลี ประเทศฝรั่งเศส หรือประเทศญี่ปุ่น และแอบลอบดูหนังสือที่เขาเอามาโชว์ในงานหนังสือครั้งนี้ แต่สุดท้ายผมก็เดินทางมาถึงที่หมาย และรู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้พบเจอคนรู้จักและได้พูดภาษาไทยอีกครั้ง และนี่คือพี่แพท นายแพทย์อุเทนบุญอรณะ เจ้าของนามปากกา หมอตุ๊ด หรือลังสิมัน พี่ชาย partner ของผมที่มีส่วนร่วมในการผลักดันนำหนังสือของพวกเรามาวางที่ชั้นหนังสือในงานหนังสือไทเปในวันนี้ และผมก็เพิ่งค้นพบว่าตัวเองมีความพร้อมน้อยมากแค่ไหน ทั้งนามบัตรที่เตรียมมาไม่เพียงพอ หรือสคริปต์แนะนำตัวที่ควรเตรียมมาสำหรับคนที่มี skill ภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นเช่นผม เพราะในเย็นวันนั้น เรามีปาร์ตี้ meeting ในการพบปะกับเอเจนซี่และสำนักพิมพ์จากไต้หวันและประเทศอื่นๆ แต่โดยรวมแล้วงานนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี และเป็นการเปิดประสบการณ์มากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ผมจะจำไม่มีวันลืม
ตอนนี้เราอยู่ในบูธไทย Pavilion นะครับ เรามีบูธของ Paper Yard ด้วย พี่แพทมาถ่ายนี่ก่อนวิดีโอ
อ่า
เอามาแนะนำ
แนะนำตอนนี้ Paper Yak ของพวกเราก็มาเอาหนังสือมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาหนังสือมาทั้งหมด 8 เล่มด้วยกัน
ใช่ ก็ ไหนที่อยาก
มี
represent เล่มไหน
ผมรักคุณผมฆ่าคุณนะครับ แล้วก็ใครในกระจกซึ่งมาจะเป็นซีรีส์ก็เลยเอามาขายลิขสิทธิ์ในงานนี้ด้วย ของพี่มีอีก 2 เล่มที่เคยขายลิขสิทธิ์ไปแล้วเอามาวางไว้เพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าเออจริง ๆ แล้วว่าฉันก็เคยร่วมงานกับสำนักพิมพ์ต่างชาติมาก่อนก็มีรักนาย My Ride ครับ แล้วก็ My Imaginary Boyfriend ครับ
นะส่วนของผมครับมี เนี่ยฮะเป็นหลุยและเทพเป็นนิยายแนวสืบสวนแฟนตาซีนะ แล้วก็จะมีเรื่องแรกก่อนหน้านี้คือแอร์เดมัสแตงนะเกี่ยวกับเด็กส่งหนังสือพิมพ์ที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนนะครับที่หนังสือพิมพ์ที่พยากรณ์อนาคตก็มาวางในไทย Pavilion ในไทเป Book Fair นะ ก็ทำให้เผื่อจะมีใครมาสนใจคนเห็นมีคนญี่ปุ่นคนจีนมาชม หนังสือไทยเยอะมากนะ สนใจเยอะมากทีเดียว
ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ไปที่ชอบที่ชอบกัน